คำเตือนนะจ๊ะคำเตือนคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่หยาบคายความรุนแรงและคำที่แสดงถึงอารมณ์ทางเพศที่ไม่เหมาะสมน้องๆหนูๆที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ คุณปู่มักย้ำผมอยู่เสมอว่าคุณปู่ลอมเบิร์กตั้งใจฟังให้ดีนะไอเอ๋ยไม่ว่าจะยังไงก็ห้ามถอดเจ้าหน้ากากและผ้าคลุมนี่ออกโดยเด็ดขาดหากตัวตนที่แท้จริงของเจ้าถูกเปิดเผยจอมมารจะต้องไม่ปล่อยเอาไว้แน่ๆและนั่นก็เป็นคำสั่งเสียสุดท้ายของคุณปู่เช่นกัน ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไป เฮ้ยประตูแตกแล้วฆ่าพวกมันให้หมดเลย ไอ้พวกไดโนเสาร์ไปลงนรกให้หมดซะพวกแก คงไม่ต้องถามชื่อเสียงเรียงนามให้เสียเวลา ในเมื่อแกมองก็รู้แล้วว่าแม่ทัพแห่งกองทัพจอมมารมานี่ด้วยตนเองเลย ท่านเหลือทางเลือกอยู่เพียงสามข้อ ข้อแรกคือยอมแพ้แล้วกลายเป็นเชลยแห่งทัพจอมมาร ข้อที่สองฆ่าตัวตายเพื่อรักษาเกียรติเอาไว้ ข้อที่สามในขณะที่ข้ากำลังชื่นชมภาพสมรภูมิจากหน้าต่างตรงนี้ ก็ให้เจ้าหลบหนีไปซะ เป็นเผ่าปีศาจแท้ๆแต่กลับมาแสดงความเห็นใจแต่ทางที่ข้าจะเลือกไม่ได้อยู่ในสามข้อนั้นเฮ้ยเข้ามาเลยช่างเถอะสุดท้ายก็เป็นอย่างที่คาดเอาไว้ วายุเอ๋ยจงหวีดเสียงร้องออกมา ระเบิดขึ้นกระแทกเออเออ สงครามได้สิ้นสุดลงแล้วเอ๊ะ มนุษย์ที่ไม่ขัดขืนห้ามฆ่าส่วนคนที่ยอมจำนนก็ให้จับไปปฐมพยาบาลซะ เธอทำแบบนั้นทำไมล่ะท่านหากฆ่ามนุษย์ทิ้งไปซะหมดแล้วใครจะมาส่งซวยให้พวกเรากันล่ะ เออเป็นอย่างนี้นี่เองพลาดไปซะแล้วเอ๊ะสมแล้วจะเป็นท่านไอ
เออเกือบ
ผมมีชื่อว่าไอ ผมเองก็ไม่มั่นใจว่าจะเริ่มเล่าจากตรงไหนก่อนถึงจะเหมาะสมดี ผมก็เป็นแค่ชาวญี่ปุ่นธรรมดาที่หาได้ทั่วๆไปมาก่อน หรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คือมีความทรงจำของชาติก่อนที่เคยเป็นคนญี่ปุ่นติดตัวมาด้วยในตอนที่เกิดใหม่เป็นมนุษย์ในโลกนี้แล้วก็ได้ทำงานให้กับกองทัพจอมมารอย่างที่เห็นนั่นแหละยศในปัจจุบันของผมก็คือหัวหน้ากองพันใต้สังกัดกองกำลังที่เจ็ดแห่งกองทัพจอมมารอันมีชื่อว่ากองพันอมตะและสัญญาที่ได้ให้ไว้กับคุณปู่เรื่องปกปิดความจริงที่เป็นมนุษย์ไม่ให้ใครรู้นั้นต้องให้ความสำคัญห้ามละเลยโดยเด็ดขาดหากตัวตนที่แท้จริงรั่วไหลออกไปผลมีแต่ตายกับตายยังไงก็ต้องเลี่ยงไม่ให้เกิดขึ้น ส่วนห้องที่อยู่ในตอนนี้ถูกปิดกั้นด้วยเขตแดนที่แข็งแกร่งมากจึงถือได้ว่าอุ่นใจได้ หากผมไม่อนุญาตไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่สามารถเข้ามาในห้องนี้ได้ เว้นแต่ว่าจะมีใครบางคนซ่อนตัวอยู่ในห้องนี้ตั้งแต่แรก
เอ๊ะหวัดดีจ้ะ
เออเอออะไรกันอยู่ในนี้มาตั้งแต่ตอนไหนกันล่ะเนี่ย
อย่าอย่าอย่าฆ่าหนูทิ้งเลยนะเจ้าค่ะหนูไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลยค่ะดังนั้นได้โปรดไว้ชีวิตหนูเถอะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งรีบสลบไปสิ ป้อมปราการวาเลนเซีย แหมแหมแหมถึงก็ยึดครองอาเซนัมในเวลาไม่ถึงสัปดาห์โดยทหารเพียงกองพันเดียว หัวหน้ากองพันอมตะไอ ชักน่าสนใจแล้วสิว่าจะเป็นยังไงต่อไป ถือว่าโชคดียิ่งนักที่ยึดปราสาทนี้ได้สำเร็จแต่ดูเหมือนว่ามนุษย์ที่รอดมาจะมีเยอะไปหน่อยนะครับ จีรอนเจ้าหน้าที่ทหารออก ไม่ต้องเป็นห่วงไปผิดจากท่านจอมมารรุ่นก่อนๆท่านจอมมารรุ่นนี้แกให้ผลงานออกมาดีก็เป็นอันใช้ได้ ยังไงเสียอาเซนัมก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางการค้าหากเหลือชาวเมืองไว้นิดเดียวใครจะกล้ามาค้าขายด้วยล่ะ ก็จริงอยู่เห็นด้วยครับ ท่านไอครับ เออคือว่าจากนี้ไปจะให้ส่งสวยให้กับกองทัพจอมมารแค่ไหนดีครับเป็นแค่มนุษย์แท้ๆแต่บังอาจทักท่านไอแบบนี้ หืมเอาให้เท่าภาษีของเดิมเออเออ แต่ว่าหากมีแม้แต่ความคิดที่จะต่อต้านกองทัพจอมมารไม่ว่าใครหน้าไหนก็ต้องถูกจับมาลงโทษทันทีเข้าใจนะ ชิ หน่อย ไหนเคยให้สัญญาไว้แล้วไม่ใช่เหรอครับว่าอยู่ดีๆจะไม่ดึงตัวมาแบบนี้น่ะ ท่านเซฟิโล เชือดเฉือนทุกสรรพสิ่ง วายุสะบั้น
เทียบกับแต่ก่อนก็แกร่งขึ้นอีกแล้วสินะ เจ้าโกเลมเมื่อกี้ถือว่าเป็นของที่มีคุณภาพสูงเอาเรื่องอยู่นะ เซฟิโลผู้นำสูงสุดของกองกำลังที่เจ็ดแห่งทัพจอมมาร นางก็คือหัวหน้าในสังกัดตรงของผม เป็นอีกหนึ่งคนที่รู้ความลับเรื่องที่เป็นมนุษย์ เออช่วยเรียกตัวมาแบบธรรมดาบ้างเถอะครับ แบบนั้นก็ไม่เร้าใจสิแหมแหมแหมก็นานมาแล้วที่ไม่ได้เจอกับจอมเวทอันดับหนึ่งไอ เรื่องที่ยึดอาเซนัมนั้นได้นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะตอนเข้าตีหรือการจัดการหลังยุติสงครามล้วนแต่ไร้ซึ่งข้อตำหนิ ถ้าเช่นนั้นจะเรียกตัวผมมาทำไมเหรอครับ ท่านจอมมารรุ่นที่หกสั่งลงมาว่าอยากให้เจ้าไปพบอย่างเร็วที่สุดยังไงล่ะ เอ๊ะเอ๊ะ จอมมารเหนือหัวรุ่นที่หกซึ่งก็คือจอมมารคนปัจจุบันหรือว่าจะเป็นเรื่องนั้น ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะที่ท่านจอมมารจะเรียกหัวหน้ากองพันเข้าไปพบนะเออแล้วทำไมต้องเป็นผมด้วยล่ะอาจเพราะยึดอาเซนัมได้ในสัปดาห์เดียวก็เลยต้องตาท่านละมั้ง เอาละได้เวลาพาเจ้าไปยังปราสาทจอมมารแล้ว ตอนตอนนี้เลยเหรอครับ เอามือมาวางบนไหล่ของฉันสิ แม่แม่แม่นึกว่าจะแกล้งเนียนมาจับหน้าอกของฉันซะอีก
ไอ้เรื่องแบบนั้นไม่ทำแล้วเว้ยมันเหลือง
ช่างเป็นคนที่น่าเบื่อจริงๆแม่แม่แม่แล้วก็ดูท่าทางเครียดจังเลยนะ
ก็แน่นอนสิกูไม่มีตังค์จะแดก
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ มีกำแพงอยู่
ทำตัวดีๆแล้วรอไปก่อนนะเอ๊ะ
ว่าสั้นเอ๊ะ
เอ๊ะมันคือแสบจังสิ
ก็นานอยู่นะที่ไม่ได้แวะมาปราสาทจอมมารดูลำบนรถเลย สำหรับเจ้านี่คงเป็นครั้งแรกสินะ
อืมหมายถึงซิงเหรอ
ตายตายแค่เห็นปราสาทจอมมารก็กดดันแล้วเหรอแฮ่แต่จะเก่งก็คงไม่แปลกในเมื่อยังไงเสียเจ้าก็เป็นมนุษย์ซิงด้วยสินะที่ขี้อายเอามากๆด้วยสิ
ปิดไฟแล้วเธอจะรู้ว่าหำใหญ่เป็นยังไง อืม เจ้าสินะคือผู้ที่เพิ่งยึดของอาเซนัมได้นะ ช่างเปี่ยมไปด้วยพลังเวทที่งดงามยิ่งนะสมแล้วที่เป็นหลานของลอมเบิร์กเออรู้จักท่านปู่ของข้าด้วยเหรอ <laughs> แค่เห็นชุดคลุมนั่นไม่ว่าใครๆในเผ่าปีศาจก็ต้องรู้จัก
ตามมาสิ แม้ว่าท่านจอมมารจะใจกว้าง แต่ก็ซีเรียสเรื่องตรงต่อเวลามาก เหนือหัวรุ่นที่หก แม้ว่าแต่ก่อนเผ่าปีศาจจะเป็นเบี้ยล่างของพวกมนุษย์ แต่ด้วยการรบเพียงครั้งเดียวเท่านั้น จอมมารคนนี้ถึงกับพลิกเกมกลับมาได้ ถือได้ว่าเป็นราชันวีรบุรุษผู้ที่มีผลงานเหนือราชาปีศาจทุกรุ่นที่ผ่านมาเลย ในที่สุดก็จะได้พบกันแล้วสินะ กับผู้นำสูงสุดแห่งกองทัพจอมมาร แกนั่นแหละคือเจ้าไอที่ว่า ยินดีต้อนรับสู่ปราสาทจอมมารนะไอ
แบบนี้มันต้องขยี้ ก็ขอทำการตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ถ้าเรื่องนี้มีคนดูเยอะตอนที่สองอาจจะมาเร็ว แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายจ้า